สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับพี่ทุกคนที่มาดูย้อนหลังนะครับ ส่วนคนที่มาดูพร้อมกันนะฮะ ก็ ใครที่มาเร็วก็จะได้เจอกันตั้งแต่แรกนะครับ ต้นคลิป แต่ก็ไม่ดีหรอกครับ มาต้นคลิปเดี๋ยวเหมือนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ แหม มาช่วงวันศุกร์แล้วโดนตลาดทองคำเท เทขายลงมาอย่างรุนแรงครับ โอ้โห จากเดิมจะเอากำไรแค่นิดเดียว ดันพาเราโดนลากนะครับ แต่ตอนนี้ก็ แก้สถานการณ์นะครับ โดยการที่ รอสัญญาณขาขึ้นนะฮะ มาเยอะๆ พอสัญญาณขาขึ้นมาเยอะๆ แล้วเราก็จัด Buy ครับผมนะ ตอนนี้กราฟย้อนขึ้นมานะครับ ที่ราคา สามศูนย์สองสอง ไม้บางกลุ่มของผมก็บวกแล้วนะครับ แต่เป็นไม้ด้านล่างนะฮะ total รวมตอนนี้ก็บวกแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ cover เท่าไหร่ เราต้องการที่จะไปปิด ที พี ข้างบนนะครับ เพื่อที่ได้ปิดกำไรนะฮะ ซึ่งราคาที่เรารอปิดนะครับ ก็คือ สามศูนย์สามศูนย์ นะครับ ก็ราคา สามสิบ เลย อ่ะ เราจะปิดกันตรงนั้นนะฮะ ดูเหมือนจะไกลนะครับ แต่ว่าขึ้นไปอีกแค่ แปดร้อย จุด สำหรับพี่ทองคำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาถึงนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ลิงก์ Live สดนะครับ ให้กับคุณผู้ดูก่อนนะครับ บางคนอาจจะยังพักผ่อนอยู่นะครับ เป็นช่วงของวันอาทิตย์นะฮะ ก็ยังอาจจะยังพักผ่อนอยู่ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ Live สดกันได้ทุกวันเลยครับ ผมไม่มีปัญหา ดูย้อนหลังเอาก็ได้นะฮะ ซึ่งพี่ๆส่วนใหญ่ก็มักจะมาดูย้อนหลังนะครับ ดูย้อนหลัง ยี่สิบแปด มีนาคมนะฮะ หกแปด วันศุกร์นะ ตลาดเทขาย ก็วันจันทร์นี้นะครับ ผมก็แนะนำ นะ พี่ๆหลายท่านนะครับ ให้เตรียมช้อนใหญ่ๆไว้นะครับ ช้อนกันเถอะในวันจันทร์นะ กราฟมีโอกาสนะครับ แล้วก็มีทรงที่จะกลับมานะครับ ในราคาข้างบน แต่ว่าเมื่อไหร่นั้นนะ อันนี้เราก็ยังไม่ทราบดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอลุ้นกัน สัปดาห์หน้ายังไงก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่กราฟจะกลับมาขึ้นมาข้างบนอยู่แล้ว ราคา ห้าสิบ นะครับ ราคา ห้าสิบ น่าจะมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สวัสดีคุณผู้ดูทุกคนด้วยนะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ พี่ๆคนไหนยังไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรนะครับ สวัสดีคุณ ฉางด้วยนะครับผมนะฮะคุณจาโน่นะฮะสวัสดีคุณสุด้วยนะครับผม แล้วก็ทาง Facebook นะครับสวัสดีครับคุณผู้ดูนะฮะมา ห้าหก ท่านแล้วนะครับ เราจะเริ่มต้นวิเคราะห์กราฟกันนะครับจากคู่เงินก่อนนะครับแล้วค่อยมาจบท้ายที่ทอง เพราะว่าพอร์ตนี้ของผมติดทองคำอยู่นะครับเป็นทองคำฝั่ง buy นะครับเราจะเริ่มต้นจากคู่เงินก่อนซึ่งแน่นอนครับคู่เงินผมก็ยังอยู่กับคู่เดิม นะไม่ว่าจะเป็นคู่ อี ยู นะครับแล้วก็คู่ G แคท นะฮะจริงๆ อี ยู มีจังหวะให้ sell ได้หลายรอบเลยนะครับถ้าใครที่ยังอยู่ อี ยู ก็ จริงๆแล้วสามารถตบ sell ได้บ่อยครั้งเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าได้ตบ sell กันหรือเปล่านะ อืม สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับนอกจากการที่เราจะวิเคราะห์กราฟคู่เงินเป็นหลักเนาะ สวัสดีครับรบกวนสอบถามหน่อยตอนนี้ฝากเงินแกรน Help to Pay ไม่ได้มีที่ไหนฝากช่องทางอื่นไหมครับตอนนี้แกรน Capital นะครับ มันจะมี นอกจาก Help to Pay ก็จะมี Thunder X แล้วก็มีพร้อม Pay นะครับ ก็ถ้าจะไม่ผิดนะครับตอนนี้ระบบฝากเงินเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ยังมีคนฝากได้อยู่ไม่เห็นก็ก็ก็ไม่มีคนมีปัญหานะครับ แต่ก็แน่นอนครับผมเข้าใจปัญหาตรงนี้ดีว่าปัญหาการฝากเงินโบรกเขาไม่อยากได้ตังค์เราครับโบรกไม่อยากได้ตังค์มันเลยมีปัญหาเรื่องฝากบ่อยขอโทษทีนะผมก็บอกโบรกไปแล้วว่าเออไม่อยากได้ตังค์ลูกค้าหรือไงลูกค้าจะฝากเงินเข้าไป เขาเร่งแก้ไขอยู่ครับตอนนี้ก็เป็นปัญหาตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ก็วันศุกร์ก็แก้กันทั้งวันเลยนะฮะก็รอรอก่อนนะครับผมคิดว่าเร็วๆนี้แหละครับวันจันทร์นี้น่าจะทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยครับเพราะปกติแล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับจะเป็นช่วงเวลาของการแก้ไขของโบรกเกอร์ โบรกเกอร์ก็จะเอาช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์นี่แหละครับมาแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะนั้นผมคิดว่าวันจันทร์นี้นะครับการฝากเงินแบบ Help to Pay หรือว่า Thunder X หรือว่าพร้อม Pay ก็น่าจะพร้อมนะครับให้กับ คนที่เขาอยากจะเทรดนะครับในในวันจันทร์ที่จะถึงนี้หรือใครบางคนที่รอไม่ไหวรอไม่ได้นะครับก็แนะนำนะครับให้เป็นช่องทางของ Bitcoin ก็ได้ครับ ช่องทางของ ยู เอส ดี ที นะครับหรือว่าคริปโตก็ได้เหมือนกัน ทุกวันนี้นะครับการฝากเงินถอนเงินก็สามารถทำธุรกรรมนะครับผ่านคริปโตเคอเรนซีได้ด้วยนะครับสวัสดีคุณโนเกียด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวัน วันอะไรนะวันอาทิตย์เนาะคนก็เลยเงียบๆหน่อยนะครับพักผ่อนกัน จี ยู sell ดีไหม จี ยู sell ดีไหม จี ยู มันก็คล้ายๆกับ อี ยู นะเอาดี มันก็คล้ายๆกันนะฮะ มาดู time frame day แล้วก็สวยครับผมจริงๆเล่น sell ได้นะฮะ แล้วก็ time frame week นี่หัวปักลงมาเป็น hammer ด้วยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคู่ จี ยู นะอันนี้ยังไม่ถึงเวลาวิเคราะห์คู่เงินเลยเนี่ยโอ้ตายตายใจเย็นรอก่อนรอเพื่อนฝูงก่อนนะฮะ รอเพื่อนๆก่อนนะครับผมตอนนี้ใครเข้ามาแล้วพิมพ์พูดคุยกันได้นะฮะจะได้เรียกเพื่อนๆกันเข้ามานะครับจะได้วิเคราะห์กราฟไปพร้อมๆกัน ส่วนใหญ่แล้วนักเทรดนะครับมักจะมาดูคลิปผมย้อนหลังก็ไม่รู้ทำไม นะมาพร้อมๆกันไม่ยอมมาทีย้อนหลังนี่โอ้โหดูกันห้าหกร้อย นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจแหละบางทีเขาอาจจะไม่ว่างใช่ไหมล่ะอืม คนเขาไม่ว่างกันนะฮะอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ดูกันหกร้อยกว่าคนนะ นะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ดูเกือบสี่ร้อยคน นะครับส่วนใหญ่แล้วก็มาดูย้อนหลังกันนะครับดูย้อนหลังเพราะว่า เขาไม่ว่างไงเวลาเนี้ยเวลานี้กินข้าวกับครอบครัวนะฮะกินข้าวกับลูกเมียใช่ไหมอืม กินข้าวกับญาติญาติญาติพี่น้องอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นเรื่องธรรมดาครับที่คุณผู้ดูเขาก็จะรอมาดูย้อนหลังแล้วปกติบางคนผมเคยได้ยินนะเขาบอกว่าโค้ชเกมผมนี่ดูย้อนหลังประจำเลย ผมบอกว่าดูตอนไหนดูตอนอาบน้ำว่ะอาบน้ำไป แล้วก็เปิดลิงก์ Live สดไปโอ้โห Amazing มากนะครับ ก็สนุกดีครับตื่นเต้นดีนะฮะ ฟังอาบน้ำไปด้วยฟังวิเคราะห์กราฟไปด้วยได้ไอเดียหลายๆอย่างเนาะใช่ไหมอืม สวัสดีคุณผู้ดูทุกคนนะครับที่เข้ามาด้วยนะฮะ คุณจูโน่บอกว่า อยากหาไม่ใช่คุณจูโน่คุณสุภเสกนะฮะอยากหาคู่เงินถือยาวๆครับ จี ยู ก็ถือยาวได้นะ จี ยู อี ยู ถือยาวได้ทั้งสองคู่เลยนะครับสวัสดีคุณจาโน่มอสด้วยนะครับฟังครูสนุกดีค่ะไม่เหงาขอบคุณครับ นะไม่รู้เหงาจริงเปล่าไม่รู้ไม่เหงาหรือเปล่า นะสวัสดีคุณผู้ดูทางเพจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับช่วงนี้คลิปใน YouTube ของผมก็ไม่ค่อยลงอะไรเป็นสำคัญเท่าไหร่นะฮะก็มีแต่คลิป Live สดนี่แหละนะครับคลิปแบบ short หรือว่าคลิปสั้นนะครับยังไม่ค่อยเอาลงเท่าไหร่ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีลงบ่อยๆครับในช่วง TikTok แล้วกันนะฮะในช่อง TikTok จริงๆ TikTok อ่ะผมเคยมา Live สดใน TikTok นะคนดูปาไปเกือบพันน่ะเกือบพันคนน่ะ นะครับแล้วก็ TikTok มันก็มีปัญหานิดหน่อยมันแบนนะฮะมันแบนเพราะเราพูดเกี่ยวกับกราฟไงเดี๋ยว buy เดี๋ยว sell เดี๋ยว buy เดี๋ยว sell เขามองว่าเราแบบเขาเรียกไงเจตนาที่จะชักชวน นะครับหรือว่า แนวโน้มนะครับแบบว่าชี้นำนะเขาก็เลยแบนของผมไป ก็ช่างน่าเศร้าไม่เป็นไรแบน Live สดก็ไม่เป็นไรแล้วก็ลงคลิปเป็น short แทนเนาะ เพราะฉะนั้น Live สดใน YouTube นี่เป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดแล้วครับบอก buy บอก sell บอกขึ้นบอกลงบอกราคาทองบอกอะไรไม่ค่อยจะมาแบนเราหรอกนะใจดี YouTube เนี่ยแล้วก็อยู่กับเรามาอย่างยาวนานด้วยนะครับ ผมเล่นทองใจร้อนตลอดกลับมาเล่นคู่เงินแทนแล้วครับตอนนี้อ่าทองคำนะครับคือบางคนเนี่ยชอบกำไรแบบเปิดเร็วปิดเร็ว นะใครที่ชอบเปิดเร็วปิดเร็วเนี่ยก็มักจะเล่นทองคำเพราะว่าทองคำมันเป็นคู่ที่จุดบัญชีนะครับเล่นแป๊บเดียวก็บวกเล่นแป๊บเดียวก็ลบเป็นเรื่องธรรมดานะแต่พอมาเล่นคู่เงินเป็นไงโอ้โหรอกว่าจะบวกทียิ่งบางคนเล่นคู่เงินถ่างๆหน่อยเช่น N ฟัง A ฟัง E ฟังอย่างเงี้ยโอ้โหเล่นทั้งวันวิ่งทั้งวันอ่ะวิ่งอยู่ สองร้อย สามร้อย จุดเอง นะกลับกันกับพี่ทองนะครับพี่ทองนี่สิบนาทีแม่งปาไปพันจุดก็มี นะครับสิบนาทีจากราคาอะไรนะสอง สองศูนย์ไปสามศูนย์ก็มีนะครับพันจุด นะของทองคำเวลามันกระดิกทีละทศนิยมด้านด้านด้านหน้าเนี่ยมันคือหลักร้อยเลยนะครับเพราะมันมีทศนิยมย่อยข้างหลังอีกสองตำแหน่ง นะครับแต่กลับกันคู่เงินเนี่ยโอ้โหอย่างล่าสุดเล่นคู่ อี ยู นะรอนานมากเลยกว่าที่ไม้หนึ่งหลอดของผมอ่ะจะบวกสิบเหรียญอ่ะอุ้ย วิ่งตั้งไกลถ้าเกิดทองนะแค่ใส่ออเดอร์ครั้งแรกโป้งก็ติดลบแล้ว ห้าสิบหกสิบ เหรียญใช่ไหมเออถ้าเป็นทองอ่ะ แต่พอเป็นคู่เงินปุ๊บโอ้โหรอนานชิบหายสวัสดีคุณนุด้วยนะครับผม เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับคุณผู้ดูตอนนี้เข้าเอ่อยี่สิบคนสามสิบคนนะครับใน YouTube กับเพจรวมกันนะฮะก็เดี๋ยวเรามา วิเคราะห์นะครับสำหรับในส่วนของคู่เงินก่อนเลยนะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่คู่เงินแรกนะครับ คือคู่เงินที่ผมเล่นอยู่ คือคู่ อี ยู แล้วกันนะครับสำหรับคู่ อี ยู นะครับ เราเริ่มต้นดูจาก time frame แรกก่อนเลยนะฮะเป็น time frame week แล้วกันนะครับ เวลาเราดูเราดูจาก time frame ใหญ่ก่อนนะครับสำหรับ time frame week ครับ คุณผู้ดูก็จะเห็นว่ามันก็ยังเป็นทิศทางขาลง ซึ่งเป็นเรื่องปกติ อี ยู เราตามกันมาเป็นเป็นเดือนแล้วนะครับ เราอยู่กันมาเป็นสัปดาห์นะครับ แล้วก็กราฟนะครับ ตอนนี้ชนเส้นม่วงนะครับ ในส่วนของ เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ สองร้อยห้าสิบ นะครับนะชนเรียบร้อยแล้วนะฮะเส้นม่วง แล้วก็กำลังดีดลงมานะครับ กราฟนะครับไม่สามารถทำ new high ได้นะครับ อันนี้ high เก่านะครับผมที่เป็นกรอบแดง กราฟไม่สามารถทำ new high ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยบ่งบอกได้ว่าไม่สามารถที่จะทะลุ breakout ในส่วนของขา buy ได้ และถ้ามองดูดีๆกันฮะ มองดูดีๆ เมื่อเราตี Fibo นะครับในส่วนของ อี ยู เนี่ย พอเราตี Fibo แล้วเราจะสังเกตเห็นได้ว่ากราฟนะครับมากลับตัวในโซนพักของ หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเลยนะฮะ นี่คือโซนพักนะครับ โซนพักตัวของคู่ อี ยู นะครับ อยู่ที่โซน หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่กำลังรอเล่น sell นะครับ อี ยู หรือเล่น sell มานานแล้วอย่างผมนะครับ พอเห็นสัญญาณแบบนี้ก็ค่อยๆโล่งใจหน่อย เพราะว่าเดี๋ยว อี ยู เนี่ยจะลงแรงนะครับ ผมก็จะได้ปิดสักทีหลังจากที่รอคอยมานานนะครับ ก็ตั้งเป้าไว้หลายเหรียญอยู่นะครับ เพื่อให้คุ้มค่าที่เรารอคอยคู่ อี ยู มาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครที่พอร์ตว่างอยู่อยากจะเล่นคู่เงินสักคู่แล้วก็ปลอดภัยนะครับ แนะนำให้เล่นคู่ อี ยู Sell นะครับ คือเป็นคืออย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าเล่นคู่เงินยังไงก็ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่ไม่เสี่ยงด้วย ที่สำคัญเวลากราฟลากอะไรเราเนี่ยเราก็ money management ได้บริหารพอร์ตได้ตลอดเวลานะครับ เปิด time frame month นะครับ ลองเปิด time frame month มาดูนะครับสำหรับ time frame month เนี่ยฮะกราฟอยู่ในกรอบ sideway พอดีเลย อันนี้คือกรอบ sideway ราคาของของ อี ยู นะครับ ซึ่งแนวรับ แนวรับในอดีตเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมลบก่อนนะครับ แนวรับในอดีตของ อี ยู นะครับ จะอยู่ที่ราคา ห้าสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเจ็ด เดี๋ยวเรามาดู day กัน เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดศูนย์ห้าเจ็ด มันอยู่ที่ไม้ฟ้าครับ อี ยู นะฮะ มีโอกาสที่จะลงแรงๆนะครับ มาที่ไม้ฟ้า หรือก็คืออีก สามพัน จุดเลย ถ้าใครเล่น หนึ่ง หลอตตรงนี้ลงไปจนสุดเนี่ย ก็จะบวกประมาณ สามพัน เหรียญนะครับ ก็คือ หนึ่งแสน นั่นเองสำหรับคู่ อี ยู นะ ก็กำลังลงเรื่อยๆครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ากราฟเนี่ยก่อนที่มันจะลงมันก็ต้องย้อนกลับขึ้นไปก่อนเพื่อเอาแรงนะครับ เราเรียกว่าเอาแรงแล้วกัน แต่ในหลักของทฤษฎีแล้วเนี่ยนะครับ คือเขาเขาก็จะมีการวิเคราะห์ว่าเออจะย้อนเพื่อไปหาราคาจุดกลับตัวที่ต้องทุบ blah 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 ซึ่งมันก็ยิบย่อยนะ แต่ถ้าพูดเป็นภาษาเมืองๆแบบผม หรือภาษาบ้านๆเลยอย่างเราๆเนี่ย ก็จะบอกว่าการที่กราฟจะต้องลงไปข้างล่าง ต่ำกว่าเดิม ต่ำกว่ายอด low เก่าเนี่ย มันต้องขึ้นก่อนเพื่อเอาแรงครับ คล้ายๆกับยิงหนังสติ๊กขึ้นฟ้า หรือว่ายิงหนังสติ๊กลงดิน คล้ายๆกันนะฮะ ถ้าเราจะยิงไปไหนเราต้องง้างก่อนนะ ไอ้จังหวะที่เราง้างนั่นแหละครับ เป็นจังหวะที่กราฟเอาแรงนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับคู่ อี ยู นะครับ คุณผู้ดูก็สามารถที่จะใส่ออเดอร์ sell ได้ หรือว่ารอย้อน แล้วก็ตั้ง sell limit นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน มาดูคู่ จี ยู ครับสำหรับคู่ จี ยู เปิด time frame month ก่อนเลยนะฮะ time frame month เป็นเทรนขาลงนะครับ กราฟเป็นภูเขาลูกที่สองนะครับ week เปิด week มาปุ๊บกราฟลงทิ้งตัวลงมานะครับเป็น hammer นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับหลายคนเนี่ยยังไม่เรียนรู้เรื่องของ price action ดีนะครับ ก็แนะนำให้เรียนรู้ price action ให้ให้ให้แตกฉานนะครับสำหรับลักษณะที่ทิ้งไส้ลงมาเป็นสีแดงแบบนี้เราเรียกว่า hammer hammer บ่งบอกว่ากราฟนะครับมีโอกาสที่จะทุบลงต่อนั่นเอง นี่นะครับ hammer นะมีโอกาสที่กราฟจะทุบลงต่อ เพราะฉะนั้น การที่มีลักษณะกราฟแบบนี้ price action แบบนี้บ่งบอกว่ากราฟเตรียมตัวจะลงต่อ เราลองมาตี Fibo ดูครับสำหรับคู่ จี ยู พอตี Fibo เสร็จแล้วเนี่ยสังเกตเลยว่าจุดกลับตัวของ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับของราคา Fibo คือโซนนี้พอดีเลยนะครับเป็นโซนกลับตัว นั่นก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าสำหรับคู่ จี ยู นะครับเข้าสัญญาณ sell อย่างถ่องแท้นะครับสามารถตบ sell ได้แบบไม่อั้นเลยนะฮะถ้าใครที่พอร์ตว่างอยู่ก็สามารถเล่น sell จี ยู ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องรอให้สกุลเงิน ยู เอส ดี เนี่ยแข็งด้วยนะครับ ยู เอส ดี แข็งหมายความว่าไงครับ หมายความว่าทองก็ต้องทุบนะครับผมสำหรับคู่ จี ยู ลักษณะเดียวกับ อี ยู เลย ต่อมามาดู U ฟรังกันบ้างครับ ดู U ฟรังนะฮะสำหรับ Time Frame Week ก่อนเลยนะฮะสำหรับ Time Frame Week มีโอกาสที่จะลงต่อก็จริง แต่กราฟอาจจะอากราฟอ่ะมันลงมาเยอะแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับขึ้นไปเพื่อเอาแรงนะครับไอ้จังหวะที่ย้อนกลับขึ้นไปเพื่อเอาแรงเนี่ยคุณผู้ดูต้องระวังนะฮะเพราะว่าการย้อนของมันเนี่ยอาจจะย้อนตรงถึงขั้นทำให้คุณพอร์ตแตกได้เลย เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับสำหรับคู่ U ฟรังรอกราฟย้อนขึ้นมาในจุดที่ใช่ก่อน แล้วค่อยตบออเดอร์ sell ก็ยังไม่สายนะครับ เดี๋ยวเราลองตี Fibo ดูนะครับกับแนวรับล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับกราฟมีโอกาสจะย้อนไปได้ถึงไหนนะครับเราตี Fibo เราก็จะรู้แล้วนะ เราก็เอา Fibo ห้าสิบ ไปที่ตั้งแล้วกัน เพราะว่าเวลาเราเริ่มเล่นก็เริ่มเล่นที่ Fibo ห้าสิบ นะครับรีบเล่นนิดนึงนะฮะกราฟมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเลยนะครับสำหรับคู่ยูฟังก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเกิดเล่นหนึ่งหลอตตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนี่ลบ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเลย ทางที่ดีครับตั้งเป็น sell limit ไว้ก็ได้ ศูนย์จุดสองศูนย์ ศูนย์จุดสามศูนย์ อะไรก็ว่าไปนะครับเพื่อจะได้ปลอดภัยนิดนึงสำหรับคู่ ยู เจ นะครับผมผมจะ ถ้าคู่ไหนไม่เข้าสัญญาผมก็จะไม่วิเคราะห์แล้วกัน ผมจะบอกว่าไม่น่าเล่นนะสำหรับคู่ ยู เจ นะครับกราฟมีโอกาสที่จะบินขึ้นต่อนั่นเองนะครับกราฟลงมาชนเส้น เอ็ม เอ นะครับน่าจะเป็น เอ็ม เอ หนึ่งร้อยนะฮะกราฟลงมาชนเส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อย แล้วก็เตรียมตัวดีดขึ้น ในอดีตที่ผ่านมาครับกราฟชนเส้นและเกือบชนเส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อย หลายรอบนะครับบางอันก็ทะลุไปเลยนะครับส่วนบางอันก็อีกนิดเดียวก็หมิ่นเหม่มากที่จะชนนะฮะ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้ากราฟชนเส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับกราฟก็จะดีดตัวนะครับ ซึ่งจะดีดเท่าไหร่ไม่มีใครรู้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่ ยู เจ นะครับเทรนก็เป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วกราฟย้อนมาชนเส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อย แบบนี้บ่งบอกว่ากราฟมีโอกาสที่จะขึ้นค่อนข้างสูงนะครับเส้นสีแดง สีเหลือง สีชมพู สีม่วงของผมเนี่ยนะครับเป็นเส้นที่บ่งบอกเทรนชัดเจนเพราะฉะนั้นตอนนี้เทรนของ ยู เจ คือเทรนขาขึ้นและยังไม่คิดที่จะกลับตัวด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ โอเคครับต่อมามาดู ยู แคท กันบ้าง สำหรับคู่ ยู แคท นะครับผมกราฟมีโอกาสที่จะลงต่อนั่นเองนะฮะกราฟมีโอกาสลงมาที่ด้านล่างนะครับก็เป็นแนวรับเก่าแล้วกันบางคนไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับในการดูแนวแนวรับแนวต้านก็ให้สังเกตเลยว่ายอดเขาที่มันชนกันบ่อยที่สุดตรงนั้นอาจจะเป็นแนวต้านนะครับยอดตีนเขาตรงไหนที่ชนกันบ่อยสุดตรงนั้นอาจจะเป็นแนวรับนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ยู แคท นะฮะกราฟกำลังลงมาที่แนวต้านเก่าในอดีตซึ่งอาจจะกลายเป็นแนวรับใหม่ในปัจจุบันก็ได้ ทุกคนต้องจ้องท่องท่องศัพท์นี้กันให้ได้นะครับผม นะศัพท์นี้มันมันเป็นศัพท์ที่ผมไม่ได้คิดเองด้วยนะครับมันเป็นศัพท์ที่มันก็มีมานานแล้วนะเป็นศัพท์เฉพาะของมันนะครับสำหรับคู่ U ยู แคท นะฮะก็คือกราฟแนวต้านในอดีตจะกลายเป็นแนวรับในอนาคตนะฮะและแนวรับในอดีตจะกลายเป็นแนวต้านในปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดจำทฤษฎีนี้ได้ก็เทรด Forex ได้อย่างสบายใจนะครับผม ทำไม Live สดไป Live สดมาง่วงนอนเว้ยต่อมามาดูคู่ เอ ยู ครับผม สำหรับคู่ เอ ยู กราฟไม่ค่อยสวยนะครับจะเล่น sell ก็จริงแต่ว่ากราฟอยู่ ล่างเขาเลยนะฮะเล่นไม่ได้ ต่อมาครับมาดูคู่ ยู แคท กันบ้าง วันนี้ตลาดปิดนะครับเลยไม่ได้เข้าออเดอร์โชว์ซึ่งอย่าให้เข้าเลยครับถ้าเข้าแล้วเดี๋ยวมันสุกอีกคือร้อยวันพันปีไม่ลงนะฮะกราฟไม่เทตลาดไม่เทแต่พอผมผมโดดลงสนามไปปุ๊บโอ้โหกราฟก็เทเอาเทเอาสนุกมาก สนุกของเขาแหละนะฮะมาดูคู่ เอ็น ยู กันบ้างครับ เอ็น ยู เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ยู เอส ดี เลยไงเพราะฉะนั้นพอมันเกี่ยวข้องกับ ยู เอส ดี เลยเนี่ยทำให้มันผันผวนค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าเราเล่น buy ไว้แล้วแล้ว ยู เอส ดี มันอ่อนกราฟก็จะบินขึ้นแรงมากเพราะว่า ยู เอส ดี มันอ่อนและ N อยู่ข้างหน้านะครับคู่ไหนอยู่ข้างหน้ากราฟจะวิ่งไปทางนั้นนั่นเองถ้าคู่หลักของเราหรือว่าคู่ที่เราเล่นมันวิ่ง วิ่งดีๆเนี่ยอยู่ด้านหลังกราฟก็จะทุบนะครับหลักการฟินวิทจำให้ได้ประมาณนี้ต่อมามาดูคู่ เอ็น ยู ไปแล้วนะฮะมาดู เอ็น แคท กันบ้าง เอ็น แคท ก็เมื่อกี้นี้หรือเปล่าอ่ะ ทำไมเหมือนจะสับสน เออเหมือนเมื่อกี้นี้เปล่า อ่ะโอเคเมื่อกี้นี้นะฮะต่อมาครับเรามาดูอีกคู่ต่อมานะครับ แป๊บนึงทำไมง่วงวะ เอ้าง่วงเฉยเลยทำไมง่วงอ่ะ ทำไมง่วงวะงง พี่หน่อยไม่มาเนี่ยพี่หน่อยไม่มาง่วงเลยเนี่ยเดี๋ยวพักเบรกแป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้เราดูถึงคู่ N ฟรังกันแล้วใช่ไหมอ่ะ N ฟรังนะเดี๋ยวพักเบรกสองนาทีนะครับ เอ่อสวัสดี ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีคุณน้ำเกลือด้วยนะฮะสวัสดีคุณคิตตี้ด้วยนะนี่คิตตี้คิตตี้ เพนนี่คิตตี้ด้วยแน่ สวัสดีทุกคนนะที่เข้ามาครับผม ฟังอาจารย์เกมสนุกมากขอบคุณครับ สวัสดีคุณผู้ดูทางเพจด้วยนะครับผมอาจจะมีอันน้อยนิดเพจไม่ได้ยิง ad อะไรเลยนะครับแต่ว่าใน YouTube เนี่ยก็ยัง ยังทักทายกันได้นะครับผมโอเค ครับคุณผู้ดูนะครับที่เข้าจะจะเข้ามาดูย้อนหลังนะครับก็หวังว่าเป็นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าว่างๆนะครับถ้ามีโอกาสเข้ามาดูพร้อมๆกันบ้างนะครับจะได้มีกำลังใจในการ Live สดเดี๋ยวว่างๆจะไป Live สดใน TikTok บ่อยๆแล้วกันนะให้หายคิดถึงเนาะ อืมอ่ะ มาดูคู่ต่อมาครับ A ฟรังเมื่อกี้เหมือนได้พักไปแล้วหน่อยนึงสำหรับคู่ A ฟรังครับกราฟกำลังไหลลงข้างล่างเลยนะฮะกราฟอยู่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับจะเล่น sell ตรงนี้ก็ไม่ใช่จุดนะครับผม คือมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันอยู่ต่ำเกินไปนะฮะ ต่อมาดูคู่ อี จี ครับผม อี จี นะครับสำหรับ week กราฟสวยครับค่อนข้างที่จะดีเลยกำลังลงต่อ แบบ day กราฟมีโอกาสลงต่อได้นะครับผมกราฟทิ้งตัวลงมาเป็น doji เขียวนะครับมีสิทธิ์ที่จะทิ้ง bomb ลงมานั่นเองสำหรับคู่ อี จี นะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นนะฮะยังไม่แนะนำให้เล่นต่อมามาดูคู่ จี เจ กันบ้างครับสำหรับคู่ จี เจ มาดู week ก่อนเลยนะฮะ week มีโอกาสที่จะบินต่อนะครับผมแต่กลับกันครับบางคนมาดู day แล้วเนี่ยก็จะสังเกตว่ากราฟมีโอกาสที่จะลงมาได้อีกหนึ่ง wave นะครับก่อนที่จะบินขึ้นไปแต่ว่า wave ที่ว่าที่ที่ที่จะลงเนี่ยไม่รู้ว่าลงเยอะหรือลงน้อยนะอาจจะลงเยอะถึงขั้นแบบบวกอื้อเลยก็ได้หรือลงมานิดเดียวแล้วก็บินต่อนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ follow buy เอานะครับสำหรับคู่ จี เจ เพราะว่าเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเอง ต่อมาครับมาดู เอ เจ นะ เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริงสำหรับคู่ เอ็น เจ นะครับกราฟไม่สวยเท่าไหร่นะครับลงมาค่อนข้างเยอะแล้วจริงๆถ้าเราจะเล่นนะครับสำหรับคู่ เอ เจ เนี่ยนะฮะก็ต้องรอกราฟให้ย้อนก่อนนะฮะแล้วค่อยตบ sell ทีหลังก็น่าจะปลอดภัย นะแต่ตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะต่อมาครับมาดูคู่ แคทฟังนะครับ นี่แคทฟังสวยอยู่ครับเล่นระบายได้แต่ว่าไม่เล่นนะ ต่อไปต่อไปคู่ G นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว G จี เจ ดูไปแล้วนี่ มันเป็นของข้างบนซ้ำนี่วะนี่ แป๊บนึงนะฮะมันโชว์ซ้ำ เอาคู่แคทฟังแล้วกันนะฮะอ่ะ สำหรับคู่แคทฟังนะครับผม ดูไม่ไม่รู้ว่าวิเคราะห์ไปยังลืมมันกลับด้านกันเฉยเลยสำหรับคู่แคทฟังไม่น่าเล่นนะฮะข้ามไปก่อนนะฮะ แล้วก็คู่แคทเจ แคทเจนี่น่าน่าจะเหมือนกันหมดกราฟทำทรงบินนั่นไง นะแคทเจนะครับกราฟมีโอกาสที่จะบินต่อนะครับผมใครที่เล่นฝั่ง buy ไว้นะครับก็เตรียมตัวนะครับ รับซับกันนะฮะเพราะว่ากราฟมีโอกาสขึ้นต่อได้โซนที่จะให้ปิดนะครับคือโซนตรงแดงๆนี้นะครับถ้าเกิดว่าต่ำกว่าโซนนี้ยังไม่ต้องปิดกำไรก็ได้นะครับรอให้ถึงโซนแดงก่อนค่อยปิดกำไร นะครับขออนุญาตพักสายตาสักสิบวินาทีสิบนาทีได้ไหม ง่วงเฉยเลย วิเคราะห์ถึงคู่ไหนแล้ววะนี่ อ่ะ มา มากันต่อครับเมื่อกี้นี้โอ้โหได้พักสายตาเรียบร้อยแล้วถึงไหนแล้วนี่ ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว แคทเจอ่าสำหรับคู่แคทเจนะครับผมกราฟย้อนลงมานะครับใน time frame week ย้อนลงมาชน Fibo สองร้อยห้าสิบเรียบร้อยแล้วนะฮะกราฟมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้มาดู day นะครับสำหรับ time frame day นะครับกราฟยกตัวขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็ ยังไม่ได้ทะลุอะไรมากครับยังไม่ทะลุ breakout มากนะเส้นตัดกันเรียบร้อยนะครับสำหรับ แมค แมค ดี นะครับ ไม่ใช่ แมค ดี พูดผิดเส้นตัดกันแล้วนะฮะสำหรับเส้น เอ็ม เอ กับเส้น Bollinger Band ตรงกลางนะครับเส้น บี บี กลาง เส้นฟ้ากำลังจะพลิกอยู่ด้านบนนะครับกราฟมีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นต่อได้คือผู้ตระกูล J ตอนนี้มันเหมือนกับจะเป็นเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นนะฮะตระกูล J กำลังจะกลับตัวขึ้นข้างบน ก็พอจะเล่นได้อยู่นะสำหรับคู่ แคท J แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงอะจริงๆเพราะมันอยู่ต่ำมากเลยนะ เนี่ยอย่าง Day อย่างเงี้ย Day มันก็อยู่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะ week week ก็เหมือนจะบินได้คือหรือว่าโดยจริตของผมเนี่ยไม่ชอบเล่นฝั่ง buy ไงเพราะฉะนั้นก็เลยจะมองหาคู่ที่มันเล่นฝั่ง sell แล้วมันสวยๆนะ เดี๋ยวมาดูฟัง J อีกคู่หนึ่ง นะฟัง J ไม่น่าเล่นนะฮะข้ามไปก่อน ต่อมามาดูคู่ อี เอ กันบ้างครับ สำหรับคู่ อี เอ นะฮะอ่ามาคู่ อี เอ อี เอ บินอยู่ข้างบนเลยไม่เล่นดีกว่า อยู่ซะสูงใช่เดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะต่อมามาดูคู่ E cat ครับอ่า E cat กำลังดีครับผมย้อยลงมาแล้วสำหรับคู่ E cat นะฮะลักษณะเดียวกันกับคู่ G cat ที่ผมถือนั่นก็คือมันขึ้นไปเยอะแล้วนะครับมันได้เวลากลับคืนสู่เหย้าบ้านมาอยู่ข้างล่างนะครับกราฟคู่ E cat นะฮะมีโอกาสที่จะลงต่อมาที่ไม้ฟ้าหรือ เอ็ม เอ นั่นเองนะฮะกราฟมีโอกาสจะลงมาอีก สี่พัน จุดเลยนะฮะซึ่งก็ถือว่าว้าวมากถ้าลงมาได้ก็ผมก็ปิดจ็อบแล้ว สำหรับคู่ E ฟังครับผมมาดูคู่ E ฟังกันบ้าง Time Frame Week นะครับกราฟมีสิทธิ์ไหลลงต่อนั่นเอง มาดู Day กันบ้างครับ สำหรับ Day นะครับกราฟทำทรงแบบนี้นะฮะรอกราฟย้อนก่อนแล้วค่อยตบ sell นะครับแต่ไม่สวย คู่นี้บอกเลยไม่สวยไม่ต้องเล่นนะฮะแล้วก็จุดถ่างด้วยนะครับบวกช้า อี เจ ครับผมสำหรับคู่ อี เจ ดู week ก่อนเลย นะครับ week มีโอกาสที่จะลงต่อทุบต่อนะครับ Day มีโอกาสที่จะลงต่อทุบต่อนะครับเพราะฉะนั้น อี เจ น่าจะทุบนะครับอย่าเพิ่งเล่น ต่อมา อี เอ็น ครับผมข้ามไปก่อนนะครับซึ่งถ้า อี เจ ลงน่าแสดงว่า อี ยู ของผมก็ต้องลงด้วยเนี่ย ก็ถือว่าดีนะเล่น sell ไว้ต่อมามาดูคู่ จี เอ ครับตลาด จี บี พี ช่วงนี้เป็นตลาดขาขึ้นนะฮะก็ต้องระวังนะฮะที่ที่ระวังก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ากราฟเนี่ยของคู่ จี เอ นะครับมีโอกาสที่จะบินต่อนั่นเองสำหรับคู่ จี เอ นะ ต่อมามาดูคู่ จี แคท ครับคู่ของผมเอง นะคู่ จี แคท ครับทำทรงดีนะครับผมถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่ถึงนี้ทำทรงจบเป็นแท่งแดงนะครับก็จะกลายเป็น Tower Bottom นะฮะก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็น Evening นะฮะคือกราฟที่จะลงต่อนั่นเอง นะก็รอลุ้นครับมีโอกาสที่จะลงได้อีกประมาณ สี่พัน จุดเลยสำหรับคู่ G Cat ซึ่งก็เหมือนคู่ E Cat แหละครับคือสัญญาณ sell มันมาแล้วล่ะอยู่ที่ว่าเราจะกล้าได้กล้าเสียกับมันหรือเปล่า ต่อมามาดูคู่ G ฟังครับผมสำหรับคู่ G ฟัง Time Frame Week นะครับอยู่ในทรงดีนะฮะมาดู Day กันบ้างครับ Day ไม่ค่อยสวยครับข้ามไปก่อน ต่อมา จี เอ็น ครับ จี เอ็น มีโอกาสไปต่อนะครับกราฟ Time Frame Day นะครับจบเป็นตัวของ Morning Star นะครับกราฟมีสิทธิ์ที่จะขึ้นต่อได้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับเราใช้ตัวของ Price Action เก่านะครับที่เคยปรากฏเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ Price Action เก่าของวันพฤหัสพุธอังคารแล้วก็จันทร์นั่นเอง นะครับ จี เอ็น ไปแล้วต่อมามาดู N Cat นะครับ สำหรับคู่ เอ็น แคท นะครับ ก็เป็นคู่ที่เราก็บู๊กันมานานนะครับสำหรับคู่ เอ็น แคท ผมเคยเล่นกับมันตั้งแต่กันยาปีที่แล้วเลยครับ คู่ เอ็น แคท ค่อนข้างสวยนะครับ กราฟขึ้นไปทาง time frame week นะครับ ขึ้นไปแล้วทิ้งตัวลงมาเป็น hammer นะครับ และเป็น hammer ที่ค่อนข้างสวยนะ มีโอกาสที่จะลงต่อนั่นเองสำหรับดู time frame day นะครับ ลงต่อก็จริงนะฮะ แต่ว่าอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งเล่นนะ รอกราฟย้อนก่อนนะครับ จะเล่น sell อะไรก็รอเล่นในจุดที่ใช่ดีกว่านะครับ เอ็นฟังผมบอกเลยข้ามไปดีกว่านะครับ จุดถ่างด้วยแล้วก็กราฟอยู่ต่ำมากเลย จะให้ sell ตามเทรนตรงนี้ก็อันตรายนะครับ ต่อมามาดูคู่ เอ็น เจ กันบ้างครับสำหรับคู่ เอ็น เจ Time Frame Week เป็นไง Time Frame Week มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ ค่อนข้างขัดแย้งกับตัวของลักษณะ Price Action เมื่อกราฟขัดแย้งกันเราก็จะไม่เล่นนะฮะ โอเคครับ สุดท้ายนี้นะฮะ มาดูย้อนดู อี ยู แป๊บหนึ่ง เพราะว่า อี ยู เนี่ยเป็นคู่ที่หลายคนคาใจกันนะฮะสำหรับคู่ อี ยู ไม่รู้คาใจอะไรกันนะ โอเค มาดู Time Frame Month ก่อนนะฮะสำหรับคู่ อี ยู Time Frame Month เนี่ยดูแล้วไม่มีอะไร กราฟมีโอกาสที่จะขึ้นมาสวิงต่อเพื่อทิ้งไส้นะครับ ก่อนที่จะทุบตัวลงไปในในของ อี ยู นะ พอดู week เนี่ยยิ่งหมดห่วงเลยครับ week เนี่ยจบเป็นกลืนกินขาลงด้วยอย่างนี้ชัดเจนครับ week ถัดไปต้องทุบแน่นอนนะครับ Time Frame เอช สี่ ก็ขอแค่ไม่เกิดปัญหาขึ้นมาก็น่าจะไหลลงเรื่อยๆนะครับ ก็คือข่าวนั่นเอง คือถ้าข่าวมาก่อความวุ่นวายเนี่ยก็เหนื่อยนะหนักใจนิดนึง โอเคครับ มาดูทองคำกันบ้างสำหรับทองคำครับ time frame month นะฮะกราฟทำทรงจบมาเป็น evening นะครับ รวมถึงเป็นตัว bottom ด้วยนะฮะ ก็เตรียมตัวพลิกกลับค่อนข้างสูงนะครับนั่นคือลงนั่นเองทองคำอ่ะเตรียมตัวลงนั่นเอง แต่จะลงถึงขั้นไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันแต่คงจะไม่ต่ำมากนะครับ อาจจะอยู่ที่ สองเก้าเจ็ด สองเก้าแปด นะฮะ ก็ต้องระวังทองคำทุบลงมาด้วยนะครับ frame week นะฮะเอ้ย day นะฮะ ต่อมามาดู time frame ใหม่นะครับ เมื่อเราดู day ไปแล้วนะ ต่อมามาดู time frame เอช สี่ สำหรับ time frame เอช สี่ นะครับ กราฟมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะตามเทรนด์เพราะว่าตอนนี้เหมือนเหมือนมีคนเชียร์อยู่นะฮะเชียร์ฝั่ง buy อยู่เชียร์แบบแอบๆนะฮะเชียร์ฝั่ง buy ถึงแม้ว่าจะส่งอาวุธสงครามให้กับยูเครนก็จริง แต่ปากก็บอกว่าสันติสันตินี่นะ เพราะฉะนั้นทองก็มีโอกาสที่จะบินต่อนั่นเองฮะมาลุ้นกันนะฮะว่าจะได้บินไหมเนาะมีโอกาสไปต่อทองอ่ะเชื่อดิบินต่ออยู่แล้ว โอเคนะ เดี๋ยวมาดู time frame ต่อมาฮะ เอช สี่ ไปแล้วนะฮะมาดู day เอ เอช หนึ่ง กันบ้างสำหรับ time frame เอช หนึ่ง นะครับกราฟก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะอืมแต่ว่าเส้นของ moving average นะครับกับเส้นของ บี บี เนี่ยก็ตอนนี้ตัดกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลงค่อนข้างแรงนะฮะก็ระยะสั้นมันอาจจะลงอยู่นะ sideway แถวๆนี้แหละ แต่ในระยะยาวเนี่ยบินต่อนะครับพี่ทองเพราะ time frame เอช สี่ มันออกมาแล้วว่าบินว่าบินต่อนะครับ ส่วน time frame day นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ price action นะฮะไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับทองคำส่วนใหญ่แล้วมันทำลาย price action ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ time frame week นะฮะ time frame week ก็สังเกตดีๆว่า time frame week เนี่ยนะฮะเขาก็ ค่อนข้างที่จะขึ้นแบบสม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้มั่นใจไว้เลยว่าทองคำในอนาคตนะฮะมีโอกาสที่จะไปต่อนั่นเอง สามพันหนึ่ง อาจจะมาให้เห็นครับ สามพันสองร้อย ก็อาจจะมาให้เห็นสำหรับพี่ทองคำนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราได้ออเดอร์ในจุดที่ดีอยู่แล้วรักษามันไว้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะขึ้นแล้วไม่ลงกลับมาอีกก็ได้ ในอดีตนะครับมันเคยอยู่ในราคาต่ำๆนะครับ แล้วก็ sideway อยู่ที่ราคา หนึ่งแปดห้า นะครับ แล้วก็ หนึ่งเก้า นั่นเอง คือราคาโซนนั้นเน่ยเป็นโซนที่สมัยก่อนเขามักจะเล่นกันนะฮะ แต่พอหลังจากที่มันหลุด breakout ขึ้นมานะครับ มาแตะที่ สองพันหนึ่ง สองพันสอง หลังจากนั้นมาก็ไม่ลงอีกเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันครับ ตอนนี้แตะ สามพัน ได้แล้ว ผมคิดว่าทองคำก็คงจะไม่โง่ที่จะลงมาแล้วนะฮะ ลงมากสุดก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือลงแบบกระชากนะครับทำให้ฝั่ง buy เนี่ยถือกันไม่ได้ ใจเสียใจฝ่อแล้วก็ cut ทิ้งกันระนาวเลยนะครับ ก็ทำให้โบรก happy ตรงนี้นั่นเอง โอเคนะครับสำหรับพี่ทองก็น่าจะจบลงแล้วนะครับ ใครมีคำถามอะไรไหมครับผม คนดูหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งนะฮะทางเพจไปไหนหมดแล้วเนี่ยนะฮะแต่ใน YouTube นี่จะ สี่สิบ คนแล้วนะฮะโอเคครับ วันนี้ผมมา Live สดตอนนี้ก็เข้าครึ่งชั่วโมงพอดีเลย วิเคราะห์กราฟไม่ต้องนานมาก เพราะว่ามันไม่ได้มาเทรดเถิดอะไรก็แค่มาบอกว่าเออสัปดาห์หน้าน่าเล่นอะไรดี ก็จะมี อี ยู นะครับมี จี ยู นะฮะแล้วก็มีพวกตระกูลตระกูล E นะครับไม่ว่าจะเป็น อี เจ นะครับแล้วก็ E ฟรังนะครับแล้วก็คู่ไหนอีก เอ็น ยู ก็เล่นได้ เอ ยู ก็เล่นได้แต่คือตระกูลพวกนั้นนะสามารถเล่นได้อยู่นะครับกราฟกราฟก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับเพิ่งกลับมาจากกินข้าว สวัสดีครับพี่หน่อยผมกำลังจะไปแล้วพี่นะฮะคุณโชคสวัสดีครับกำลังจะไปเลยนะฮะทุกคน เพราะเราวิเคราะห์กราฟจบแล้วนะครับในส่วนของคู่เงินนะฮะแล้วก็ทองคำสัปดาห์หน้าเราก็ยังรออยู่ในคู่ของ อี ยู เพราะว่า อี ยู ผมยังถืออยู่นะแล้วก็ถือต่อไป ตั้งใจเป้าหมายไว้ว่าเอาเอากำไรให้ได้มากที่สุดสำหรับคู่นี้นะครับ แต่พอส่วนตัวเองก็ยังถืออยู่นะครับ แล้วก็เทรดอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลตรงนี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนฮะที่ใช้อากาศหายใจทุกท่านนะฮะ สวัสดีครับ